ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 3 แผนสำรองอาร์เซนอลหากไร้ซาก้าและโอเดการ์ดบุกเยือนลิเวอร์พูลศึกพรีเมียร์ลีกเปิด 3 แผนที่มิเกลอาร์เตต้าอาจเลือกใช้หากไร้บูคาโยซาก้าและมาร์ตินโอเดการ์ดเกมบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอล 31 สิงหาคมนี้โดยมีทั้งการใช้เอเบรซี่เอเซ่ดันอีธานวาเนลี่และเปลี่ยนระบบเป็น 4-2-2-2 เปิด 3 แผนทางเลือกที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลอาจปรับใช้ในเกมบุกเยือนลิเวอร์พูลเมื่อไร้ 2 กำลังหลักอย่างบูคาโยซาก้าและมาร์ตินโอเดการ์ด อาร์เซนอลเพิ่งได้รับข่าวร้ายเมื่อบูคาโยซาก้าปีกตัวเก่งวัย 23 ปีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจากเกมที่เปิดรังถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้จำเป็นต้องร้างสนามไปราว 3-4 สัปดาห์ชวดลงช่วยทีมในเกมบุกเยือนลิเวอร์พูลวันที่ 31 สิงหาคมนี้แน่นอนแล้ว ขณะที่มาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์กัปตันทีมที่เจ็บหัวไหล่จากเกมเดียวกันยังไม่ถูกตัดชื่อออกจากเกมดวลหงแดงโดยกองกลางทีมชาตินอร์เวย์จะต้องเร่งเรียกความฟิตแข่งกับเวลาเพื่อพิสูจน์สภาพร่างกายก่อนที่กุนซือมิเกลอาร์เตต้าจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะส่งลงสนามหรือไม่แน่นอนว่าการขาด2กำลังหลักถือเป็นข่าวร้ายของปืนใหญ่แต่ด้วยการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ทำให้มิเกลอาร์เตต้ายังมีทางเลือกในการจัดทีมที่แอนฟิลด์ซึ่งมี3แนวทางที่น่าสนใจดังนี้ แผนที่ 1 ส่งเอเบรซี่เอเซ่แทนโอเดการ์ดใช้โนนี่มาดุเอเก้แทนซาก้าเอเซ่จะถูกวางเป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมแทนโอเดการ์ดซึ่งเป็นบทบาทที่เขาเล่นได้ดีส่วนมาดูเอเก้จะได้ลงเล่นในตำแหน่งถนัดแทนซาก้าทางฝั่งขวาโดยมีกาเบรียลมาเตลลี่กลับมาออกสตาร์ตตัวจริงทางด้านซ้ายและมีวิกเตอร์โยเคเรสยืนหอกตัวเป้าคาดการ 11 ตัวจริง 4-3-3 ดาบิด ราย่า เยอร์เรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ลูอิส เกลลี่ เอเบรซี่ เอเซ่ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ โนนี่ มาดูเอเก้ วิกเตอร์ โยเคเรส กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ แผนที่ 2 ดันอีธาน วาเนลี่แทนโอเดการ์ดขยับเอเบรซี่ เอเซ่ไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้าย ดาวรุ่งวัย 18 ปีได้รับความไว้วางใจจากอาร์เตต้าหลังทำผลงานเด่นในเกมล่าสุดกับลีดหากได้ออกสตาร์ทเอเซ่จะขยับไปยืนริมเส้นซ้ายโดยอาจมีริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่เติมเกมจากแบ็กซ้ายเพื่อช่วยซ้อน คาดการ 11 ตัวจริง 4-3-3 ดาบิด รายา เยอร์เรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ลูอิส เกลลี่ อีธาน วาเนลี่ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ โนนี่ มาโดยเก้ วิกเตอร์ โยเคเรส เอเบรซี่ เอเซ่ แผนที่ 3 เปลี่ยนระบบมาใช้ 4-2-2-2 โยเคเรสยืนหน้าคู่กับเอเซ่ทางเลือกสุดท้ายคือการปรับระบบเป็น 4-2-2-2 เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุก โดยมีเดแคลน ไรซ์กับมาร์ติน ซูบิเมนดี้คุมแดนกลาง ขณะที่ด้านข้างใช้โนนี่ มาโดยเก้และกาเบรียล มาเตลลี่เป็นตัวที่เด็ดใช้ความเร็วในจังหวะสวนกลับ ด้านหน้าใช้วิกเตอร์โยเคเรสจับคู่กับเอเบรซี่ เอเซ่โดยที่อดีตมิดฟิลด์คริสตัลพาเลซจะถูกวางให้เล่นใกล้ๆโยเคเรสในตำแหน่งที่เคยทำได้ดีมาแล้วกับทั้งคริสตัลพาเลซและทีมชาติอังกฤษ โดยจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างแดนกลางกับเกมรุกและช่วยให้กองหน้าชาวสวีดิชไม่ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวจนเกินไป คาดการ 11 ตัวจริง 4-2-2-2 ดาบิด รายา เยเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ลูอิส เกลลี่ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ กาเบรียล มาเตลลี่ โนนี่ มาโดเอเก้ วิกเตอร์ โยเคเรส เอเบเรชี่ เอเซ่ทั้ง 3 แผนการจัดทัพชี้ให้เห็นว่ามิเกล อาร์เตต้ามีตัวเลือกที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ แม้จะขาดแกนหลักอย่างซาก้าและโอเดการ์ดแต่ด้วยขุมกำลังเชิงลึกที่เสริมมาในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลยังคงมีศักยภาพที่จะสู้กับลิเวอร์พูลได้เต็มที่ในเกมบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์ อาร์เซนอลป่วนส่อไร้6แข้งหลักบุกรังลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกมิเกล อาร์เตต้าเจอปัญหาใหญ่ก่อนพาอาร์เซนอลบุกลิเวอร์พูล 31 สิงหาคมนี้ หลังส่อไร้กำลังสำคัญถึง 6 รายนำโดยซาก้า โอเดการ์ดและเชซุสที่บาดเจ็บเล่นงานอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอสเปอร์และลิเวอร์พูลเป็น 3 ทีมที่ออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกได้อย่างสวยงาม โดยการเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัด โดยเจ้าปืนใหญ่เป็นจ่าฝูงจากผลต่างประตูได้เสียดีสุด อย่างไรก็ตามอาร์เซนอลมีโปรแกรมหนักต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนี้ แถมมิเกล อาร์เตต้ากุนซือสเปนิชส่อไร้นักเตะสำคัญถึง 6 รายด้วย นักเตะอาร์เซนอลที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน 6 รายและอาจลงเจอลิเวอร์พูลไม่ได้มีดังนี้บูคาโย ซาก้าบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากนัดชนะลีดยูไนเต็ด 5-0 และต้องพักราว 3-4 สัปดาห์ มาร์ติน โอเดการ์ดกองกลางกัปตันทีมอาร์เซนอลบาดเจ็บหัวไหล่จากเกมชนะลีดเช่นกัน อย่างไรก็ตามอาร์เตต้ายังหวังว่านักเตะจะหายทันเจอลิเวอร์พูลไคฮาแวตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีลงเจอลิเวอร์พูลไม่ได้แน่นอนหลังบาดเจ็บหัวเข่าและต้องพักสักระยะ โดยยังไม่ชัดเจนว่าจะนานแค่ไหนเบนไวท์แบ็คขวาอาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ไม่ได้ลงเจอลีดโดยในเวลานี้แพทย์กำลังประเมินอาการและต้องลุ้นจะฟิตทันเจอลิเวอร์พูลได้หรือไม่คริสเตียนนอร์การ์ดอาร์เตต้าเผยก่อนเกมชนะลีดว่านอร์การ์ดมีอาการบาดเจ็บรบกวนและไม่ได้ระบุว่าเจ็บตรงไหน ส่งผลให้เป็นอีกรายที่มีแววพลาดลงดวลแชมป์เก่า กาเบรียล เชซุสกองหน้าบราซิเลียนลงเล่นนัดสุดท้ายให้อาร์เซนอลต้องย้อนไปถึงเดือนมกราคมหลังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและคาดว่าจะกลับมาเล่นได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เดวิด ออสตินรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังดำเนินการคว้าตัวเปียโร เฮนคาปี้ปรากลังวัย 23 ปีจากไบเออร์ลูเซนแต่ขึ้นอยู่กับการปล่อยผู้เล่นออกก่อนกองหลังวัย 23 ปีได้แจ้งกับไบเออร์แล้วว่าต้องการย้ายทีมและให้ความสำคัญกับอาร์เซนอลเหนือสโมสรอื่นๆการเจรจากำลังดำเนินไปเพื่อพยายามทำให้ค่าตัวลดลงจากเงื่อนไขฉีกสัญญาที่ 60 ล้านยูโรฮินคาปี้ต้องการย้ายมาอาร์เซนอลเป็นหลักและทีมจากพรีเมียร์ลีกก็พร้อมจะเดินหน้าเพื่อคว้าตัวเขาหากมีการปล่อยผู้เล่นออกกองหลังรายนี้ถึงกับมีอาการน้ำตาคลอในสนามหลังทีมของเขาพ่ายฮอฟเฟนไฮม์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ขณะเดียวกันยาคุบคีวอร์กำลังได้รับความสนใจจาก FC ปอร์โตส่วนอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ฟาบิโอ วิเอล่าและลิสเนลสันเป็นผู้เล่นคนอื่นๆในทีมที่อาจถูกปล่อยออกเช่นกันฮินคาปี้โดยปกติเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแต่ยังสามารถยืนเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยและกองหลังทีมชาติเอกวาดอร์รายนี้ก็เป็นหนึ่งในรายชื่อเป้าหมายของอาร์เซนอลมาระยะหนึ่งแล้ว Hand of Arsenal สายวงในอาร์เซนอลแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวปีโรฮินคาปีนักเตะได้พูดคุยกับมิเกลอาร์เตต้าแล้วโดยดีลนี้ขึ้นอยู่กับการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมแต่มีโอกาสที่ปิดดีลได้ตัวนักเตะได้ขอให้ไบเออร์เลเวอร์เซนเจรจาอย่างเหมาะสมกับอาร์เซนอลนักเตะหลงไหลและประทับใจในโปรเจกต์ของอาร์เซนอล ฟาบิโซ โรมาโนบอกว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับเลเวอร์เซนเกี่ยวกับเปียโรฮินคาปีมีความคืบหน้าไปมากแล้วนักเตะชัดเจนว่าต้องการย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลเขาชื่นชอบมากกับโปรเจกต์ที่สโมสรอาร์เซนอลและเงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหา เบนจาคอบบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวเปียโรฮินคาปีซึ่งเจ้าตัวก็ต้องการย้ายไปเอมิเรตสเตเดียมมากกว่าย้ายไปสเปอร์ฮินคาปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านยูโรโดยความเป็นไปได้ที่ยาคุบคิวอจะย้ายไปปอร์โตทำให้อาร์เซนอลเดินหน้าทำงานเพื่อคว้าตัวฮินคาปี คอร์เนอร์สแตทอาร์เซเกอร์สื่อท้องถิ่นของเยอรมันรายงานข่าวว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อาร์เซนอลและเลเวอร์เซนจะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเปียโรฮินคาปีในรูปแบบการยืมตัวพร้อมข้อผูกมัดในการซื้อขาดที่ราวๆ60ล้านยูโรเนื่องจากเลเวอร์เซนได้สร้างรายได้จากการขายนักเตะเพียงพอแล้วในฤดูกาลนี้ดีลนี้จึงอาจเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองสโมสร แพทริกแบเกอร์นักข่าวจากสกายเยอรมนีบอกว่าผมคิดว่าอาร์เซนอลและเลเวอร์เซนจะสามารถบรรลุข้อตกลงในดีลของฮินคาปีได้ จอห์นครอสบรรณาธิการของเดอะมินเดอร์บอกว่าการเซ็นสัญญาเปียโรฮินคาปีของอาร์เซนอลไม่จำเป็นต้องมีการขายผู้เล่นคนใดก่อนพวกเขาได้มีการเปิดฉากเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วอย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้สูงมากที่อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกับยาคุบคิวอจะย้ายออกในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะ ทอมแคนตันสายข่าวอาร์เซนอลจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าอาร์เซนอลจะมีการลบผู้เล่น5คนออกจากทีมประกอบด้วยลิฟเนลสัน ฟาเบียวิเอล่า อเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ยาคุบคิวอและอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกาออกจากทีมก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง ซานติอานานักข่าวจากฟุตแมกาโตรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอให้กับคิโรนาเพื่อเซ็นสัญญากับอาร์นาวมาติเนสแบ็คขวาวัย 22 ปี ข้อเสนอดังกล่าวคือ 8 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 2 ล้านยูโร แต่ทางด้านฟาบิโซโรมาโนออกมาบอกว่าผมเห็นว่ามีหลายคำถามเกี่ยวกับอาร์นาวมาติเนสแบ็กจากคิโรนาสิ่งที่ผมได้ยินมาคืออาร์เซนอลยังไม่ได้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับดีลนี้ในตอนนี้ความสนใจของอาร์เซนอลอยู่ที่เปียโรฮินคาปีนี่คือชื่อที่ควรจับตา สามีม็อกเบลจาก BBC รายงานข่าวว่าบูคาโย ซาก้าปีกตัวเก่งของอาร์เซนอลต้องพักราว 3-4 สัปดาห์หลังจากได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงขาขวาในเกมชนะลีด 5-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นคนละข้างจากที่เขาเคยผ่าตัดไปเมื่อฤดูกาลก่อนส่วนมาร์ตินโอเดกาที่มีปัญหาบาดเจ็บที่หัวไหล่ในเกมเดียวกันยังไม่ปิดโอกาสที่จะฟิตทันช่วยทีมในการเยือนแอนฟิลด์สุดสัปดาห์นี้ ดีแอธเลติกเปิดเผยเบื้องหลังการเสริมทัพครั้งใหญ่แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์สโมสรอาร์เซนอล พวกเขาใช้เงินเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ไปแล้วเกือบ 250 ล้านปอนด์ และตอนนี้พวกเขามีข่าวเชื่อมโยงกับเปียโรฮินคาปีเซนเตอร์แบ็กของไบเออร์เลเวอร์เซนมิเกล อาร์เตต้าเริ่มต้นฤดูกาลนี้โดยรู้ดีว่าอาร์เซนอลไม่สามารถปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยจากฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่เต็มไปด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บได้อีก หากพวกเขาต้องการจะหยุดสถิติการจบอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกติดต่อกัน 3 ฤดูกาล อาร์เตต้าและบอร์ดบริหารของสโมสรต่างเข้าใจว่าทีมจำเป็นต้องเสริมทัพอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ดังนั้นเมื่อไคฮาแวร์ตได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาจึงลงมืออย่างรวดเร็วเพื่อชิงตัดหน้าท็อตแนมฮอสเปอร์ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเอเบเรชี่ เอเซ่จากคริสตัลพาเลซด้วยดีลมูลค่าสูงถึง 67.5 ล้านปอนด์การมาของเอเซ่ไม่เพียงแต่เพิ่มคุณภาพที่แท้จริงให้กับทีมที่มีความสามารถอยู่แล้วแต่ยังช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับการขาดหายไปของฮาแวร์ตและเพิ่มความลึกในแนวรุกอีกด้วยอาร์เซนอลได้ใช้เงินจำนวนมากเพื่อทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นโดยรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 และเพื่อต่อกรกับลิเวอร์พูลที่ใช้เงินไปแล้วกว่า 300 ล้านปอนด์นับตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์เปิดไม่มีข้อสงสัยใดๆว่าอาร์เตต้าคงจะชื่นชอบสถานการณ์ที่นักเตะทั้งหมดฟิตสมบูรณ์มากกว่าแต่เขาก็รู้เช่นกันว่าตอนนี้ทีมมีความพร้อมมากกว่าที่เคยในการรับมือกับสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บจำนวนมากกาเบรียล มากัลเญสและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ 2 นักเตะอาร์เซนอลถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดที่จะลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับชิลีและโบลิเวียในช่วงต้นเดือนหน้าหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ